ขอขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย Idary Tailor ใน Elden Ring Tip ทิปเล็กๆสำหรับคนเล่น Elden Ring ครับ วันนี้ผมจะขอพูดถึงวิธีการตามหาหนึ่งในไอเทมอัปเกรดชิ้นสำคัญที่หายากยิ่งในเกมนี้ อย่างหินแร่ศิลามังกรโบราณ หรือหินอัปเกรดหินแร่ขั้นเก้านั่นเองโดยหินแร่อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในไอเทมที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ทำให้เราสามารถตีบวกอาวุธธรรมดาของเราให้ไปอยู่ในขั้นสูงสุดอย่างขั้นบวก ยี่สิบห้า ได้ครับ ในเกมนี้อาวุธธรรมดานั้นจะตีบวกได้ถึงขั้นบวก ยี่สิบห้า และอาวุธจากบอสหรืออาวุธในตำนานจะสามารถตีบวกได้ถึงขั้นบวก สิบ ครับ โดยผมต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเจ้าหินแร่ศิลามังกรโบราณเนี่ยมันหายากสุดๆ ทั้งเกม คุณมีโอกาสได้มันมาแค่ สิบสาม ชิ้นเท่านั้นครับ คุณจะเอาไปตีบวกอาวุธอะไรให้คิดให้ดีนะ ถ้าคุณอยากได้มากกว่า สิบสาม ชิ้น ต้องไปเล่นใน save อันใหม่ ไม่ก็เข้าไปใน New Game Plus เท่านั้นเลยครับ ความจริงเนี่ยแต่เดิมมันหายากกว่านี้อีกนะ แต่เดิมใน patch ก่อนเนี่ยมันหาได้แค่ สิบเอ็ด ชิ้นทั้งเกม แต่ใน patch ล่าสุด patch หนึ่งจุดศูนย์สาม ได้มีการเพิ่มให้เราสามารถหามันได้มากสุดถึง สิบสาม ชิ้นครับ ณ ตอนนี้ โดยเจ้าหินแร่ศิลามังกรโบราณเนี่ย ผมจะขอแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ มันจะมีอยู่ สอง กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มของ เก้า ชิ้นแรก เก้า ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็น เก้า ชิ้นที่เราสามารถเดินเข้าไปใน map แล้วก็เก็บมันมาได้เลย เอามาใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะยุ่งยาก และกลุ่มที่สองครับ เป็นอีก สี่ ชิ้นที่เหลือ เราจะได้จากการทำ quest กับ เอ็น พี ซี บางคนครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมเล่นเกมนี้จบก่อนจะอัพ patch หนึ่งจุดศูนย์สาม ทำให้ quest ของ เอ็น พี ซี บางคน ผมไม่สามารถทำได้ และยังไม่สามารถเอามาแสดงให้ทุกคนได้นะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้จะเป็นวิธีการตามหาหินแร่ศิลามังกรโบราณ part ที่หนึ่งครับ part ของการตามหา เก้า ชิ้นที่คุณเข้าไปเก็บได้เลย แบบไม่ต้องทำ quest ไม่ต้องทำอะไรเลย part ที่สองจะตามมานะครับ หลังจากผมเล่น New Game Plus ไปได้ระยะหนึ่งแล้วครับ เอาละก็อย่าเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับหินแร่ศิลามังกรโบราณทั้ง เก้า ชิ้นที่เราสามารถเดินไปเก็บได้เลยนั้น จะแบ่งอยู่ใน สาม โซนดังนี้ครับ สี่ ชิ้นแรกจะอยู่ในโซนแดนหิมะครับ สอง ชิ้นต่อมาจะอยู่ในโซนพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ และ สาม ชิ้นสุดท้ายจะอยู่ที่ฟารุมอสุรา ฟารุมอสุราพังทลายครับ เอาละจบ Outline จบ Overview ไปแล้ว มาเริ่มที่เนื้อหากันเลยดีกว่าสำหรับหินแร่ศิลามังกรโบราณอยู่ในแดนหิมะนั้น ผมจะไล่นะครับ ก้อนที่หนึ่งจะหาได้แถวบริเวณโบสถ์หย่อนใจครับ ให้ทุกคนไปที่โบสถ์หย่อนใจก่อน จากโบสถ์หย่อนใจนะครับ ถ้าทุกคนหันหน้าเข้าตัวโบสถ์แล้วหันหน้าไปทางซ้ายครับ จะมีหัวกะโหลกยักษ์อันนึงอยู่ตรงนั้นครับ ให้ทุกคนขี่ม้าขึ้นมานะ แล้วเข้ามาตรงข้างในปากของหัวกะโหลกครับ มันจะมีศพศพหนึ่งอยู่ ในนั้นจะเป็นหินแร่ศิลามังกรโบราณชิ้นแรกครับ สำหรับก้อนที่สองนะครับ จะอยู่ในแมปหิมะทางฝั่งซ้ายมือ ตรงบริเวณนี้เลย ตรงที่ผมปักหมุดอันนี้เอาไว้ ถ้าคุณมาที่นี่ตอนเวลากลางคืนนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะ spawn ขบวนรถอยู่ครับไอ้ขบวนรถอันนี้เนี่ยจะมี mini boss สองตัวให้คุณได้สู้ครับ ถ้าคุณสู้ชนะเขาได้แล้วก็คุณจะได้เซ็ตชุดเกราะของเขามา และได้หินแร่ศิลามังกรโบราณมาด้วยอีกหนึ่งชิ้นครับ สำหรับชิ้นที่สามนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ไหนไกลเลย อยู่ในนี้เลยครับ อยู่ในอุโมงค์เยลาฟอานิกส์ครับ เมื่อเข้าไปในอุโมงค์เยลาฟอานิกส์นะครับ ให้ drop down ไปที่ข้างล่างครับ ไม่ต้องสู้กับไอตัวมอนสีม่วงก็ได้นะครับ แต่ว่าหินศิลามังกรเนี่ยมันอยู่ข้างหลังมันครับ ข้างหลังตรงที่มัน spawn ออกมาเนี่ยจะมีศพศพหนึ่งอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ จะมีหินแร่ศิลามังกรให้เก็บอยู่หนึ่งชิ้นครับ และสุดท้ายครับ หินแร่ศิลามังกรโบราณชิ้นที่สี่ที่อยู่ในแดนหิมะจะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราขี่ม้าจากฝั่งซ้ายเลาะตามแม่น้ำมาเรื่อยๆ จะเจอกับน้ำตกที่เป็นน้ำแข็งอยู่ครับ ในบริเวณนั้นเนี่ยถ้าเราไต่น้ำตกไปเรื่อยๆ จะมีศพศพหนึ่งครับ ที่มีหินแร่ศิลามังกรโบราณให้เราเก็บอยู่อันนึง จบจากแมปหิมะแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงหินแร่ศิลามังกรโบราณอีกสองก้อนที่อยู่ในแมปพฤกษาศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ สำหรับการมายังแมปพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างยุ่งยากเล็กน้อยเลยล่ะครับ ก่อนอื่นเลย คุณต้องเข้าหาแมปหิมะฝั่งซ้ายได้ก่อน พอเข้ามาได้ปุ๊บให้คุณมาที่นี่ครับ เมืองจารีตออดีนา ที่เมืองเมืองนี้จะมี quest ให้คุณทำครับ เป็น quest ต้องจุดคบไฟทั้งหมด สี่ จุดในเมืองให้ได้ แล้วมันจะเปิดประตู portal ที่เราสามารถ warp ไปยังพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ได้ครับ ก่อนที่คุณจะทำการจุดไฟเนี่ยให้มาคุยกับรูปปั้นตรงนี้ก่อนนะ พอคุณคุยกับรูปปั้นตรงนี้ปุ๊บ เมืองมันจะเปลี่ยนไปครับ มันจะมีคบไฟ spawn ขึ้นมาในเมือง หลังจากคุณจุดมันได้ครบแล้ว ให้ขึ้นมาตรงนี้ครับ ขึ้นบันไดนี้มาเรื่อยๆเลย บนยอดบันไดจะมีประตู portal อยู่อันหนึ่งครับ ให้เข้าประตู portal อันนี้ไป หลังจากที่ออกจากประตู portal มานะครับให้ทุกคนเล่นตาม map นี้ไปเรื่อยๆครับ ไต่ตามต้นไม้ไปเรื่อยๆ จุดมุ่งหมายของเราคือบริเวณตรงนั้นครับ ตอนที่ลูกศรผมชี้อยู่เนี่ย ถัดจากลานกว้างๆกลมๆอันนั้น จะมีหินแร่ศิลามังกรโบราณให้เราเก็บอยู่หนึ่งชิ้นครับ โดยตัวลานกลมๆที่เราเห็นจากตรง map นี้นะครับ มันจะเป็นบริเวณที่มีพรอยู่ครับ มันคือพรจัตุรัสเมืองพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ครับ จากพรอันนี้ให้ทุกคนมองไปทางขวามือครับ จะมีเหมือนอาคารอยู่ให้ข้ามสะพานไป เมื่อข้ามสะพานไปมันจะมีศพอันนึงนอนตายอยู่ด้านหน้ารูปปั้นผู้หญิงกอดกันนะครับ ศพอันนั้นจะมีหินแร่ศิลามังกรโบราณให้เราเก็บอยู่ครับหนึ่งชิ้น หลังจากเก็บหินแร่ชิ้นที่ ห้า ได้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเล่นตามทางไปเรื่อยๆเลยครับ เราจะมายัง map ตรงนี้ครับ map ตรงนี้เนี่ย ตรงลานใหญ่พฤกษาศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เราจะได้สู้กับบอสตัวหนึ่งครับ เป็นบอสลอเรตต้า คนเดียวกับที่เราเจอในคฤหาสน์คาเรีย อ่า ถ้าเราชนะเขาได้แล้ว ประตูจะเปิดออกครับ ให้ทุกคนไปตามประตูที่เปิดออกเลยนะครับ พอตามทางมาเรื่อยๆ ทุกคนจะเห็นหอคอยอยู่นะครับ แต่ตรงหอคอยเนี่ยมันจะมีหีบอันนึงอยู่ครับ ถ้าทุกคนมองดีๆ ไอหีบอันนี้แหละที่มีหินแร่ศิลามังกรโบราณให้เราเก็บอยู่ครับ สำหรับที่สุดท้ายนะครับ ที่เราจะสามารถตามหาหินแร่ศิลามังกรโบราณ หรือ Ancient Dragon Smithing Stone ได้นั้น ก็คือที่นี่ครับ ฟารุมอสุรา ฟารุมอสุราพังทลายครับ เช่นเคยนะครับ ผมจะขอไม่พูดว่าเราจะมาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่ทุกคนจะได้มาเองครับ เมื่อเล่นเนื้อเรื่องไปถึงต้นท้ายเกมจริงๆ ทุกคนจะได้มาเอง ไม่มีวิธีลัดที่จะได้มาก่อนนะครับ สำหรับที่ฟารุมอสุรานะครับ จะมีหินแร่ศิลามังกรโบราณ ให้เก็บอยู่ทั้งหมด สาม ก้อนด้วยกันครับ เรามาเริ่มจากก้อนแรกเลยนะ สำหรับชิ้นแรกนะครับ จะอยู่ตรงแถวนี้เลย ตรงระเบียงตรงนี้ จะเป็นระเบียงที่อยู่ก่อน ตรงพรที่ชื่อว่าด้านในสุสานอสูรพังทลายนะครับ โดยระเบียงตรงนี้เนี่ยจะมีพายุหมุนให้เห็นได้อย่างชัดเจนมากเลย หาไม่ยากแน่นอน ตอนที่คุณวิ่งผ่านระเบียงนี้เนี่ย มันจะมีมังกรตัวหนึ่งสปอนออกมาครับ ให้คุณฆ่ามังกรตัวนั้นซะ เมื่อฆ่ามันได้แล้ว คุณจะได้หินแร่ศิลามังกรโบราณชิ้นที่หนึ่งไปครับ สำหรับชิ้นที่สองนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ วิธีการเดินทางไปเนี่ย ผมจะขอแนะนำจากตรงนี้นะ ตรงนี้คือห้องที่เราสู้กับบอสอ้วนผอมครับ ถ้าทุกคนจำได้ในคลิปที่แล้วนะ หลังจากคุณเอาชนะบอสอ้วนผอมได้แล้ว มันจะมีจุดพรขึ้นมาครับ เป็นจุดพรที่ชื่อว่าแท่นวิหารมังกร ไอจุดพรอันนี้เนี่ย หลังจากเราออกจากจุดพรนี้ไปนะครับ ให้เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายแล้วให้ตามทางไปเรื่อยๆเลยครับ กระโดดลงมา ไม่ต้องใส่ใจ monster ก็ได้นะครับ วิ่งขึ้นบันไดมาครับ วิ่งมาสุดทาง แล้วก็ขึ้นบันไดนะครับ พอขึ้นบันไดปุ๊บ ให้หาตรงนี้ครับ มันจะเป็นแท่งเสาที่ลอยอยู่บนอากาศ ให้ทุกคนกระโดดผ่านแท่งเสาที่ลอยอยู่บนอากาศไปนะครับ จากตรงนี้เนี่ยจะมีมอนอยู่สองตัว เราไม่ต้องสู้ก็ได้ครับ มาตรงนี้เราก็เก็บได้เลยครับ แค่นี้ก็ได้หินแร่ศิลามังกรโบราณชิ้นที่สองมาแล้วนะครับ และสำหรับชิ้นสุดท้ายใน part นี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย ตรงที่ผม mark ตรงนี้เอาไว้ จากตรงนี้ครับ จากพรบนหลังคาวิหารมังกร ให้ทุกคนลงหลังคาไปครับ ผ่านฝูงนกผ่านอะไรไป แล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงที่ผม mark ไว้ปกติแล้วจะมีมังกรตัวหนึ่ง spawn ขึ้นมาครับ ให้ทุกคนฆ่าเจ้ามังกรตัวนั้นซะ ทุกคนก็จะได้หินแร่ศิลามังกรโบราณ ชิ้นสุดท้ายไปแล้วครับ และนี่ก็เป็นหินแร่ศิลามังกรโบราณทั้งหมด เก้า ก้อนนะครับ ที่เราสามารถไปเอามาได้เลย โดยไม่จำเป็นจะต้องผ่าน quest ของ เอ็น พี ซี คนไหนครับ สำหรับใน part หน้า part ที่ สอง จะเป็นหินแร่ศิลามังกรโบราณอีก สี่ ก้อนนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องทำ quest กับ เอ็น พี ซี แต่ละคน เพื่อให้ได้มันมาเป็นของรางวัลครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ Idary Tailor ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ